ผ่านมา ผ่านไป
ฉันไปดูที่วังมาแล้วนะ ไม่มีใครอยู่เลยอะค่ะ พี่แป้น คุณสมศักดิ์
อุ้ยนี่แต่สุกเขาก็มันไปตามหาคุณหญิงอยู่ไม่รู้จะได้เรื่องอยู่ไหนบ้างอะ
แม่แป้งผมสา ผู้สมศักดิ์ครับ
เสียงพี่สุกนี่ พี่สุกได้เรื่องว่ายังไงบ้างจ๊ะ ได้เรื่องว่ายังไงบ้าง
คือตอนนี้เนี่ย ฉันเจอตัวคุณหญิงแล้วนะแม่แป้นเมษา
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่แล้วแต่สุก
อยู่ไหน
เอออืมคือ คุณหญิงโสภาเธอ อยู่วัดนะจ๊ะ
ฮะ วัด
วัดนี่เหรอ
ใช่จ้ะ
คุณหญิง คุณหญิง ไม่จริงใช่ไหมคะ ทำไมคุณหญิงต้องทิ้งสาไปด้วยอะ ทำไม ทำไมคุณหญิงไม่สั่งให้สาไปตายทำไมคุณหญิงถึงไม่สั่งให้สาไปตายทำไมคุณหญิงถึงทำแบบนี้ฮะ คุณหญิงสั่งให้สาไปตายก็ได้ สายอมค่ะสายอมทุกอย่าง ทำไม ทำไมมันต้องเป็นแบบนี้ ทำไม คุณหญิง คุณหญิง สาขอโทษนะคะ สาขอโทษ สาขอโทษทำไมคุณหญิงถึงไม่สั่งให้สาไปตายทำไมคุณถึงทำแบบนี้ คุณหญิง
แค่เพียงครั้ง ภาพเธอยังฝังยังปักใจ ไว้วัน เก็บในห่วงคันหนึ่งติดตรึงอยู่ในฝันเมื่อวันที่เราแรกเจอ แค่ สักครั้ง ฉันเฝ้าแต่หวังได้แอบอิง ชิดใกล้ แค่สบตาของเธอ เสี้ยวหนึ่งลมหายใจ ทั้งหัวใจก็เป็นของเธอ รักแต่ แรกพบ ยิ่งได้พบก็ยิ่งพร่ำเพ้อ เพียงสักครั้งให้ฉันได้อยู่ข้างเธอ จะโอบกอดเธอไม่ให้ห่างไกล แค่ สักครั้ง ช่วยเติมความหวังให้คนคนนี้ ได้ไหม โปรดเธอมองหันมา อย่าได้ราร้างไกล ทั้งหัวใจจะยอมให้เธอ โปรดเธอมองหันมา อย่าได้ลาร้างไกล ทั้งหัวใจจะยอม ให้เธอ